บ่อยครั้งครับที่ท่านอยากรู้เรื่อง Skill Matrix ท่านก็ไปพิมพ์คำว่า Skills Matrix ใน Google ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลบางอย่างมา แล้วท่านก็เอาไปดู แต่อย่าเพิ่งมั่นใจ อย่าเพิ่งเชื่อว่าตกลงแล้วข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องนะครับ เพราะข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่มันไม่ make sense มันไม่ถูกต้อง หรือเรียกง่าย ๆว่ามันจะเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ อยากเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าเคยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลาย ๆ ท่านเนี่ยลองปริ้นข้อมูลที่เขาพบทางอินเทอร์เน็ตเอามาให้ดูนะครับปริ้นเป็นเอกสารเลยนะฮะ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาให้ดูว่าไอ้ skill matrix ที่เขาทำแบบนี้มันโอเคหรือไม่โอเคนะครับ อาจารย์จะขออนุญาตเอามาให้ดู เพราะข้อมูลแบบนี้สามารถที่จะค้นได้จากทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ skill matrix ที่เรานิยมทำกันเนี่ยถ้าเป็น skill ในระดับปฏิบัติการหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีตารางซึ่งบอกว่าจะมีทักษะอะไรบ้างนะครับ มีใครบ้างที่เกี่ยวข้อง คือใครบ้างที่จะถูกประเมินทักษะแล้วก็มีระดับทักษะ ที่จะประเมินอย่างไรบ้างนะครับ มีสัญลักษณ์กำกับไว้ซึ่ง แต่ละองค์กรเนี่ยอาจจะทำตารางในแนวตั้ง อาจจะทำตารางในแนวนอน อาจจะทำการแปะรูปพนักงานเข้าไปหรือไม่เนี่ย อันนี้สุดแท้แต่แต่ละองค์กรจะกำหนดว่าจะทำอย่างไรนะครับ เพียงแต่ว่า อย่าใช้วิธีการเอาหลักสูตรฝึกอบรม มากำหนดเป็น skill matrix นะครับ คือถ้าเอามาบอกไว้ว่าหลักสูตรฝึกอบรมเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านแล้วเนี่ยก็แล้วไป แต่ถ้า เอามาระบุว่า ในหลักสูตรฝึกอบรมต่างๆเหล่านี้จะต้องมี skill ในระดับไหนเนี่ยเห็นทีมันจะไปคนละเรื่องคนละทางนะครับ ท่านสังเกตดูจากวิดีโอฝึกอบรมอันนี้นะครับ อาจารย์จะเห็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ก็จะมี Core 2 จะมี APQP จะมี ISO 14001 Requirement จะมี ISO 14001 Internal Auditor เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันคือหลักสูตรฝึกอบรม ทั้งหมดนี่มันคือหัวข้อการฝึกอบรม มันไม่ใช่ทักษะโอเคไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เอาข้อมูล ที่เป็นหลักสูตรฝึกอบรมแบบเนี้ยยกตัวอย่างอย่างเห็นไหมครับจปบริหารจปหัวหน้างานเนี่ยเราจะไม่เอาหลักสูตรฝึกอบรมแบบเนี้ยไปเขียนไว้ในตารางทักษะ แล้วก็ไปพลอตว่าพนักงานแต่ละคนของเราในตำแหน่งต่างๆของเราเนี่ยเรา require หรือเราต้องการทักษะเขาอยู่ในระดับใด ยิ่งไปดูประกอบว่าในระดับทักษะของเขาเนี่ยในระดับที่1เนี่ยหมายถึงต้องมีทักษะนั้น 25%หรือปฏิบัติการมีความรู้เบื้องต้นในเรื่องนั้นเนี่ยมันอาจจะไปคนละเรื่องคนละราวนะ ถ้าบอกว่าต้องการระบุให้เห็นชัดเจนเลยว่าตกลงแล้ว ความรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยต้องการอย่างไรบ้าง ก็ระบุเรื่องความรู้อย่างเดียวครับ จะระบุเรื่องทักษะนะครับ อย่าระบุเรื่องทักษะมันเป็นคนละเรื่อง เดี๋ยวคนจะงงว่า เอ้ย ตกลงมันจะต้องการเอาความรู้หรือต้องการเอาทักษะอย่างไรกันแน่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับ มันเป็นเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราต้องการจัดทำ Skill Matrix จริงๆเนี่ยที่ว่าไม่ได้ผิดพลาดเนี่ยพอสังเกตเห็นไหมครับว่าที่ skill ระดับที่1เนี่ยเขาใช้คำว่าหรือมีความรู้เบื้องต้นในเรื่องนั้น แปลว่าเขาต้องการ point out ไปให้เห็นว่าตกลงแล้วเนี่ยเวลาที่เอาหลักสูตรฝึกอบรมไปเรียงต่อๆกันไว้ใน Skill Matrix เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของการเอาข้อมูลไปประเมินว่าตกลงแล้วในตำแหน่งต่างๆ ต้องการการมีความรู้ในเรื่องนั้นระดับใดนะครับ แต่พอเราไม่เข้าใจกันชัดเจนเนี่ยมันก็เลยจะเกิดความงงๆว่าถ้าเอาข้อมูลเนี่ยไปกำหนดใน Skill Matrix เนี่ยมันจะทำให้เข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยแนะนำเลยครับว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ถ้าท่านต้องการที่จะเอาข้อมูล ความรู้ในหลักสูตรต่างๆ ที่เขาจะต้องมีจะต้องใช้เนี่ยนะครับ ท่านก็ไปกำหนดเรียกว่า knowledge matrix หรือว่าตารางความรู้ที่ต้องมีตามตำแหน่งหน้าที่งานหรือตามระดับงานต่างๆ ของพนักงานไปเลยแบบนั้นน่าจะดีกว่า เพราะ Skill Matrix เนี่ยในความหมายของมันคือ มันต้องการประเมินหรือวัดการปฏิบัติ แน่นอนมันจะต้องมีความรู้พื้นฐานมาก่อนนะครับ แต่ point ของเราคือเราจะดูเรื่องการปฏิบัติของพนักงานเป็นตัวตั้งนะครับ อย่าเข้าใจผิดโดยการเอาหลักสูตรฝึกอบรมมาจัดทำเป็นตาราง Skill Matrix เรียกว่า Knowledge Matrix หรือตารางความรู้ที่ต้องใช้น่าจะโอเคมากกว่านะครับ ดังนั้นถ้ามีเรื่องใดที่ยังไม่ชัวร์หรือไม่เข้าใจชัดเจนนะครับ ท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลกลับมาได้ ต้องอาจารย์จะช่วยขยายความให้จากตัวอย่างที่ท่านเจอจากตัวอย่างที่ท่านพบนะครับ ก็จะช่วยกันสร้างสังคมของการเรียนรู้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าองค์กรแทบทุกองค์กรที่ทำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำผิดนะครับ อาจจะไม่ค่อยถูกต้องตรงตามแนวทางที่มันควรจะต้องเป็นมากนัก เช่น ตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าต้องการทำ knowledge matrix หรือว่าตารางความรู้เนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าทำเป็นตาราง skill หรือว่า skill matrix เนี่ยอาจจะไม่ค่อยตรงโจทย์ที่ต้องจัดทำมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุน PTC ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ